เวลา15นาฬิกา51นาะทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกระหม่อมไทยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังคูลจริวิบูรราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปยังบัพพารสีรัตนามหาธาตุวรมหาวิหารอำาเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุปรมหาวิหารวัดใหญ่หรือวัดพระพุทธชินราชวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกสร้างขึ้นในราวพุทธศักราช1,900โดยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญยาลิไทยกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทยัยรัชกาลที่6แห่งราชวงศ์าร่วงทรงศรัทธาเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาทรงศึกษาพระไตรปิฎก และคันภีศาสนาอื่นจนแตกฉานและทรงสร้างวัดพระศรีรัฑรนมหาธาตุทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่านมีพระปรางอยู่กลางพระวิหารสี่ทิศพระระเบียงสองทิศพระระเบียงสองชั้นต่อมาในปี2458พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหารเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์โบราณคดีและศิลปะอันทรงคุณค่าทั้งยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญของชาติคือพระพุทธชินราชพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีพุทธลักษณะสวยงามที่สุดในประเทศเป็นประติมากรรมชั้นสูงสุดแห่งพุทธศิลป์ปางมารวิชัยหลอดด้วยทองสำริด ภายในวัดยังมีโบราณสถานและโบราณวัตถุสำคัญอาทิารรรราาพระปรางศประดิษฐานพระบรมสาดีริกธาตุพระเศษสันตะปฏติมากรหรือหลวงพ่อเหลือพระพุทธรูปที่นำเศษทองสำริดที่เหลือจากการสร้างพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดามาล่อในการนี้พระราชทานของที่ได้รือแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเนิรรมเนียบรุงวัด ปัจจุบันมีพระสุธรรมมุนีสมบูรณ์ปัญญาพุโทโธรักษาการแทนเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์นาสามาเนรรวม215รูปก่อนเสด็จก,กลับทรงเยี่ยม พระราชทานน้ำดื่มพร้อมมีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรที่เฝ้ารับเสด็จโดยทรงห่วงใยเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวและมีรับสั่งให้จิตอาสาพ,พระราชทาน904วปรนำน้ำดื่มและผ้าเย็นพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึงสร้างความคลื่นปิติแก่ราษฎรหน้าต่างเต็งเสียงทรงพระเจริญ